ผมเนี่ยมาเอานี่
อืม อ่า
นี่คือกิ่งตอนทุเรียนจากทุเรียนต้นเดียวในโลกครับ ผู้ชายคนเนี้ยเขาเอาเม็ดทุเรียนรวงอะมาปลูก แล้วปล่อยแบบปลูกแบบเนี้ยปล่อยแบบธรรมชาติเลยนะ คือไม่ได้ไปรดน้ำไม่อะไรปลูกท้องสวนท้องร่อง ผ่านไปกี่ปีนะมันออกลูกครับ
ประมาณก็ประมาณสิบสองสิบสามปีอะ
สิบสามปีออกลูก เออเดี๋ยวชื่นมาชิมหูยมันอร่อยมาก ผมก็เลยบอกว่าตอนให้ผมหน่อย ปลูกทุเรียนแบบธรรมชาติเลย
อ่าทำมาหากินเอง
อ่ะ
ช่วงนั้นก็ปลูกไปเล่นๆแค่ต้นเดียว
ปลูกไปเล่นต้นเดียว
พอมาช่วงหลังติดโควิดนะไม่รู้จะไปไหนก็เลย
อ่ะ
หันมาปลูกทุเรียนกันดีกว่า
เอาเม็ดอะ
เม็ดจากอีหลวงมา
อ่ะแล้วเขามาปลูกอ่ะแล้วมันอร่อย
มันอร่อย
จนผมชิมปีที่แล้วอร่อยปีที่นี้คือหมดเกลี้ยงอะไม่ทันน่ะ
ไม่ทันแล้ว
มันกลายพันธุ์น่ะมาเป็นทุเรียนรวงพลชัยคือเป็นเป็นเม็ดรวงอ่ะ
รวงคนละไทย ใช่ใช่ปลูกหน้าฝนนะ
ปล่อย
ปลูกลงเดชไปงั้นแหละ
เอาเม็ดดำไปอย่างเงี้ยกลายมาเป็นอร่อยอ่ะ
อ่า
อ่านี่คือต้นอะไรครับนี่พันธุ์อะไร
อันนี้พันก้านยาว
ก้านยาวนี่คือตอนไว้
ตอนไว้ได้สักเดือนได้แล้วเนี่ยส่วนมากก็จะใส่ขี้วัว
อื
กับขี้ค้างคาว
มปลูกต้นไม้ได้คนละต้นสองต้นช่วยกันลดภาวะโลกร้อนขอให้ทุกคนสดชื่น
ชื่อ